สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ มื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม อยู่ในคอกของคุณพ่อลุงโลดเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ซอยลุงโลด
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อ ห่างหายไปโดน <laughs> บ่ทันได้ขายลงคลิปจักเทื่อเพิ่นว่าพี่น้องโทรมาเอาตลอดว่าซั่นโอ้ยสุดยอดเลย <laughs> มื้อนี้พ่อลุงโลดสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมด2โคมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สองโคมมาเบิ่งโคมแรกครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเพราะว่าเอาออกจากคอกบ่ได้
อืม
ถ้าเอาออกนี่เพิ่นสิบ่อยู่ให้ท้ายแบบนี้
<laughs> เพิ่นสิเลาะทง
<laughs> เพิ่นสิเลาะธงนะครับ ลูกเพิ่นได้จักเดือนละพ่อ
4 เดือนครับตัวนี้
4 เดือนแล้ว
ครับ
ผสมพ่อใดเนี่ย
บราห์มันบ้านครับนี่
บามันนะครับบามันบ้านคมโตนะครับพ่อเนาะ
บามันบ้านครับนี่ ครับ ครับโคมโต
4 เดือนแล้วท้ายสูงเท่าไหร่นี่
ร้อย
125 ได้บ่
เยอะ ได้ครับ125ได้ครับ
125กว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
125กว่าๆสีแดงแบบ
ครับ
แดง แดงบ่เอาแม่เลย <laughs> แม่เพิ่นนี่สีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้านะพ่อเนาะแต่ว่าเป็นคลิปหูดำแข้งขาหน้าขาดำครับเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับแม่นี่
ครับ ครับ แม่นี่ลูกตัวที่สองสามอยู่ในท้องครับ
คนที่3ผสมไปแล้ว
ครับผม
ผสมกับพ่อนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
KF31 ครับพี่น้องผสมไปเมื่อวันที่2เทื่อบ่พ่อ
ครับ ครับสองเทือครับ
15ล่าสุดคือ15 บ่แม่นครั้งที่2นี่คือ23ตุลา
ครับ
แม่นบ่
ครับ
23ตุลานะครับ
ครับ
2 เดือนแล้ว
ครับ
2 เดือน
2 เดือนแล้วครับ
ผ่านบ่พอ
ผ่านครับผ่านผ่าน
ผ่านอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจังจกจังซ่าเบิงเนาะถ้าพี่น้องสนใจนะครับ
ครับ ครับ
KF31 2 เดือนลูก4
ครับ
เดือน
ครับ
แม่นี่ท้ายสูงประมาณ100เท่าไหร่นี่
160ได้ป่ะครับ
บ่น่าถึง
เรื่อง 55
ประมาณ150กว่าๆครับพ่อ
ครับ ประมาณนี้
บ่น่าถึง160 นะครับ
ครับ 155ครับนี่
ประมาณ150กว่าๆประมาณ155บวกลบพี่น้อง
แม่นบ่ครับ
เพิ่นอยู่ในคอกนะครับบ่าวจูนบ่ได้อยู่ใกล้เพิ่นแต่ว่าเบิ่งจากสายตาน่าสิประมาณนั้นเนาะครับเนาะ155บวกลบนะครับ จักบาทพ่อคมนี่
ผม110,000ครับ ครับ
110,000ราคาห้อง
ครับ ราคาห้องครับ
110,000 บาท
ครับ
ลูก พ่อบามันนะครับ
ครับ
ลำโตยาวแข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นได้แม่เพิ่นมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ สีแดงองค์ตรงเลย 110,000 บาทนี่คือราคาห้องของคมนี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวห้องยางไปเบิ่งอีกคมหนึ่งฟังผุ่นครับพอออกมาหรือสิวางขามไปเลย
ครับผม ผม แล้วต้องออกไปพูดแล้วครับ
ออกไปผุ่นเนาะ
ครับผม
อีกคมหนึ่งของพอลุงโลดครับพี่น้องอยู่ในขอกคือกัน <laughs> ออกบ่ได้ถ้าออกนี่คือโอ้ยเดินเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดินไฮแลนด์แม่นี่ท้ายสูงประมาณ150บวกลบครับพี่น้อง
150ครับ
ประมาณ150บวกลบเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ครับ ลูกตัวที่3ในท้องครับ
ผสมไปแล้ว
ผสมไปแล้ว
ผสมไปแล้วก็พอนี่นะครับเนาะ
ครับ
อีพ่อเพิ่นมา KF31 พี่น้องผสมเมื่อวันที่3ตุลา2เดือนครึ่งแล้วตัวนี้
ครับ
แม่นบ่
แมนครับแมน
ประมาณ2เดือนครึ่งเลยครับ ประมาณ2เดือนกับอีก17มื้อนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ผ่านรอบบ่พ่อ
ผ่านครับผ่าน
งัวแม่นี่ครับถ่ายใหญ่เป็นงัว ไทยกลางบ่พอ
ไทยกลางครับหัวกระทบ
ไทยกลางนะครับไทยกลาง แข้งขาหน้าขาดำนิดนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
คลิปหูดำนิดนึงครับนมงามลูกเพิ่นจักเดือนแล้วนี่
ลูกตัวนี้3 เดือนครับนี่
3เดือน
ครับ
ลูกพ่อนี่3เดือนนะครับเนาะแม่นี่บ่เป็นพ่อนี่
ครับ
<laughs> ลูกแม่นี่ 3เดือนแล้ว
ลู กเคสหา20นะครับตัวนี้
SK 520
ตัวเคสหา20ครับ
SK 520งัวคอดวังสิงหา
ครับ
แม่นบ่
ครับครับ
ต้นเดือนอยู่บ่พ่อ
ขอวันที่12 สิงหาครับ
12สิงหาเลยกำหนดคลอดมา4มื้อ
ครับ ครับ
นะครับงัว12สิงหา
ครับ
4เดือน
ครับ
4เดือนนะครับ
4 เดือนมันบ่ครับนี่
แม่นบ่สิงหา
โอ้ 4 เดือน
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
4 เดือนครับ4 เดือน
4 เดือนกว่า
4 เดือนครับ4 เดือนเศษๆ
4 เดือนนิดๆนะครับ
ครับ
งัว ท้ายสูงประมาณ
ครับ
120ได้บ่
ได้ครับได้
ประมาณ120เนาะ
ครับ
เลยสะดืออีพอนิดนึงนะครับโอ้ยบ่าวจูน <laughs> เบิ่งตังง่วงงามหลายบ่ได้เบิ่งฮอดกล้องเจ้าของแงนขึ้นไปบอกสูงนี่ <laughs> เปิดราคาไปจักบาทครับพ่อ
ตัวนี้ผมเปิดราคา160,000ครับตัวนี้
160,000 บาท
ครับ
ราคาห้อง
ต่อได้ครับ
ต่อได้นะครับเนาะ
ครับผม
เป็นลูกพอ SK 520 ตัวแม่4เดือนกว่านะครับ
ครับ ครับ
เนื้อหนังถือว่าดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ลึกหนานะครับงัวสาวนี่เดี๋ยวบาจูนเบิงถ่ายนิดนึงนะครับ
ครับ อืม
โคนหางใหญ่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่เลยแหละครับโคนหางเพิ่น
อืม
สีแดงจนกำนะครับ
ครับ
แดงก็แม่หลายเลย
แดงแดงซ้ำนะครับ
<laughs> แดงซ้ำนะครับกล้ามเนื้อดีนะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อท้ายดีพี่น้องใส่ได้เลยครับ160,000 บาท
ครับผม
ราคาห้อง
ครับ
ครับมันถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจงัวพอโทรมาหาพอเบอร์ใดครับนี่ ครับ ครับ
062-770-7401ครับ
ครับพ่อลุงโลดนะครับพิกัดบ้านนายม
ครับ ครับ
ตำบลนายมอำเภอเมือง
จังหวัดอำนาจเจริญครับ
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจให้โทรมาหาอีพอเพิ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากมาเบิงตัวจริงให้โทรประสานตลอดเพราะว่าบ่าวจูนก็หลงคือกัน <laughs> ขนาดเคยมารอบนึงแล้วยังหลงอยู่
ครับ
<laughs> งัวเพิ่นอยู่กลางดงโอ้บรรยากาศดีดีครับพี่น้องข้างๆนี่เป็นสาหนามเนาะพอเนาะ
ครับ
ออกไปบดีตกสาเลย <laughs> เดี๋ยวบ่าวจูนสิทวนให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
แม่นี่ท้ายสูงประมาณ150ลูกตัวที่3ในท้องเนาะ
ครับ
ผสมไว้แล้วครับผ่าน2 เดือนกว่าแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับครับ
แล้วก็ได้ลูกผสม KF31 ไว้นะครับส่วนลูกสาวที่ยืนเฟียอีพ่อเพิ่นอยู่นี่เป็นของ
ครับ
พ่อ SK
ห้า
520
ครับผม
พ่อมดแดงนะครับ
ครับครับ
ท้ายสูงประมาณ110 120ประมาณ120เนื้อหนังดีครับ
ครับ
โอ้งามพี่น้องเบิ่งเพิ่นโอ้ยเบิ่งมันเนินเขิน <laughs> หนาลึกขวัญอยู่หมองนั่งทับแข้งขาสมส่วนเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แข้งขาสมส่วนเพิ่นโอ้ลำโตแบบกล้ามเนื้อดีครับพี่น้อง พันนี่เฮ็ดเขาแม่นบ่พ่อ
บ่ครับยังครับ
พันนี่เฮ็ดเขานะครับ
ครับ
เฮ็ดเขาหน้าสีงาม
ครับ
นะครับหน้าสีเป็นโอ้ยจะเป็นมาไก่ครับ <laughs> ผมเป็นอย่างนี้บ่าวจูนไม่หม่องถอยแล้วติดผนังแล้วตอนนี้เขามุมแล้ว
ถอยลูกถอยถอย ถอยถอย
<laughs>
ครับ
160,000 ราคาห้อง
ราคาห้องครับ
ราคาห้องนะครับเนาะแล้วก็อีกคมหนึ่งครับอยู่ข้างๆกันทั้งนี้ครับพี่น้องลูกพ่อบามันบาอันนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็แม่เพิ่นท้ายสูงมา155ได้เนาะพ่อ
ครับ
ประมาณ150กว่าๆประมาณ155บวกลบเบิ่งดิพี่น้อง <laughs> มันดุนดากแล้ว <laughs> โอ้ยดุนก่นบ่าวจูนนะครับ
มาพี่โยยี่โยยี่
110,000แม่นบ่
ครับ
ราคาห้องนะครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาอีพอเพิ่นนะครับเนาะโอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งตี้ล่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs> กวนกวนกวนเอากลับบ้านนำบ่แนวนี้ <laughs> พี่น้องนั้นได้สนใจโทรมาหาพ่อเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ต้องขอบคุณพ่อลุงโลดเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ